ฮึบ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 โอ้
ไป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 ห้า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 โอ้สี่ สี่นะคะ
ใครออกก่อนคนนั้นชนะนะคะ
ค่ะ เฮ้อข่อยพลาดแล้วเลี่ยน
สอง สาม สี่โอเคเยี่ยมจ้ะ
โอ้ยได้สองดอกหนึ่งเหรียญเอ้ยแต้ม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 
ห้าได้ไหมห้าโอ้หาอีหลี หาอีหลีสามสี่ห้า
โอ้แรงๆค่ะ
เอา
โอเค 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 โอ้ยายแปรหนึ่งค่ะ
หมุนถารถเลี่ยนเจ้าข่อยบ่ได้ดอก โอ้ยนั่นโอ้ยมื้อนี้บ่หวานแล้วสอง
สอง
สองค่ะ
แต้ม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 สามตั้งหนึ่ง
หนึ่งบาทคือเก่งเถอะ
ปาด
ยายแปรเอาให้ทันนะสามค่ะ
แม่นทุกดอกออกทุกมุม โอ้ยข่อยเป็นหยัง
สองรอก่อน
แรงๆค่ะยายแปร โอเค เอาใหม่ค่ะมายายเลี่ยนค่ะสอง
โอ้ มื้อนี้เป็นจังไดเนาะ โอ้
คุณแม่นเหรอวะ
โอ้ยข่อยบ่ได้ดอกเลียน
โอ้ แตกสองสุดยอด
โว้ว ข่อยบ่ได้ ข่อยบ่ได้
จ้าไม่เป็นไร
ไม่ได้ค่ะตรงแดงค่ะ
เจ้ากระหมุนทำแม่ จ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังจ้า
หนึ่ง
เหมือนเดิมค่ะ
หนึ่งนะ
หนึ่งไหม
หนึ่งค่ะ
หนึ่งบอกค่ะ
หรือว่าตรงแดงเมื่อกี้น่ะ
ไม่ ทั้งเดียนได้หนึ่งค่ะดูอยู่หนึ่งเหมือนกัน
โอเคมา
ทั้งเดียนข่อยก็ได้หนึ่งคือกัน
มาหนึ่งค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
แล้วเป็นหยังดอก
ห้าห้า บ่ได้
ได้ปะคะ
ตรงค่ะตรงไป
คิดว่า บ่ได้
ข่อย มือคือบ่แม่นว่ามือนี่สอง
สองค่ะ
สอง หมุนรอก่อนจ้า
โอ้
สี่
สี่
โอ้
สี่สุริ
เก่งได้เพิ่นผุด
เพิ่นเก่ง
โดนทุกดอกพูดน่ะ
พูดน่ะ
พูดน่ะสู้ติ
โอ้ เก่งคักโอ้บ่ถือจักดอกบ่ถือดอก
สู้ติ ข่อยสิพาไปงานวัด
สองค่ะ
มาฉันจะหมุนรอนะจ๊ะ
เจ้าเป็นคนป่าข่อยสิเป็นคนอันนี้
คุณก็สองเหรอหมุนก่อน
ค่ะ
โอ้
หนึ
ยยายแปร่
งดอกเดียว ดอกเดียวค่ะ
หนึ่ง ไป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  โอ้ห้าค่ะ
โอ้
ป้าได้หา
ห้าข่อยกะสิแม่นบ่เรียนเดี๋ยวนี้ ห้านะคะ
หนึ่ง
ค่ะโอเค้
โอ ยได้แต่หนึ่ง
ปาด โอ้
ป้าด สอง สาม สี่
เรียนจะได้เท่าไหร่
หนึ่งได้หนึ่ง
เออเติบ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 หนึ่งกับมีความหมายเด้อขันแตกกันสี่ค่ะ
โอ้ สี่ค่ะ สอง
สอง
โอ้ย
โอเค ไปใครหมดก่อนนะชนะนะคะ
โอ้
สอง
โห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  โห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 
เออ
หนึ่ง
โอเค
สอง
โอเค ไป
โอ้ย โอ้
เอ้าคือเป็นชั้น
ข่อยก็บ่ถือคือกันละเลียน
เอ้าคือเด่นขึ้นมา โอ้ยบ่ได้จักดอกค่ะ
ว้า
สี่
สี่ค่ะ ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ
สี่ค่ะสี่
มาดูค่ะได้สี่หรือ
โอเค
สี่ค่ะสี่สี่สี่
เปล่า ได้สี่เหรอ
ใช่
โอ้ยจะถูก โอ้ยหนึ่ง สอง
สอง
โอ้ย
สาม
โอ้ยมันคือบ่แตกว่ะ
สี่
แปรห้าอีกแล้ว
ปาดบ่ถือเสย
ห้านะคะ
ยายเรียนสามค่ะ
สาม สาม ปาดก็แตกคักแตกเนี่ยเถอะเธอตั้ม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 พะนะ ปาด
โอเค
ตึง
โอ้ย
ตึง สาม
สามค่ะ
สามดอกนะจ๊ะ
เมื่อว่าแต่สามมีคาเด้อดอกเดียวกับมีคา หนึ่ง สองโอ้ สามทุกดอกคอยกับสามคือกัน เจ็บทุกดอก
หนึ่งโอ้ยหนึ่ง
บัตรนี่ละบัตรสิเล่นยากท่องเดียน
หนึ่ง
เฮ้ย
มาค่ะ
เอาหนึ่งตี
ได้หนึ่ง
ตึง
ได้หนึ่ง
ตึงตึงตึง
โอ้ยบ่แตก
เอาข่อยได้สาม
ดวงมาหนึ่ง ไป มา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 สี่
สี่ค่ะ
สี่
ไปสิ ไปสิไปสิ
สาม สามแล้วสี่เออ
สามอีกแล้ว
แตกเว้ยบ่แตกเลย
โอ้
ใจเย็นค่ะใจเย็น
โห โอ
ดอก้เดียว
สามค่ะ
หนึ่ง
โอ้ยายแปรใกล้หมดแล้วนะยายเลี่ยน
ได้หนึ่งค่ะ
ตึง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 
โอ้คุณทำไมเก่งจัง
โอ้ สามค่ะ
สามค่ะ
มามามา หนึ่ง หนึ่งอีกแล้ว
โอ้แต่สิกินยากท้องเดือนเลย นั่นไปว่าแล้ว
ฮะ
โอ้ยบ่ได้จักดอก
หนึ่งค่ะ
หนึ่งดอก หนึ่งดอก
โอ้สามค่ะ ผู้หนึ่งก็ได้แต่สาม้
โอ
ผู้หนึ่งก็ได้แต่หนึ่ง
หนึ่ง สี่ว่าสองบัดที่ได้สองเพิ่นว่า ที่สองค่ะ สองนะคะ
ไป แต้ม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 
สองก็มีค่า
อย่างเดียวนะยายเลี่ยนนะ
สองก็มีค่านะเธอ โอ้ย
ใจเย็น
โอ้ยฉันอยากให้มันแตกจังเลย
สาม จะจบเกมหรือเปล่าสามเนี่ย
มันจะได้เท่าไหร่เนี่ย3
โอ้จบเกมแท้
คุณเปจะหมดแล้วเหรอ
โอ้
คุณเป
เกือบไปจะเรียกสามตามไม่ทัน
3 ดอกจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย
สองยายแปร
โอ้ย
โอ้ไม่แน่นะ
แตก
โอ้
1 2 3 4 5 6
สองค่ะ ยายแปรไม่น่าพลาดนะยายเรียน
1โอ
จบเก้
ย
มยายแปรชนะค่ะ
ปาดคุณทำไมเก่งจังตึงตึง
ไปเราไปลุ้นรางวัลกัน
ตะเลงเต่ง
ตึง
เลย
เต็งตะเลงเต่งเต็งตะเลงเต่งตังตะละหลังตำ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 
ตึงตึงตึง ตั้งตึงตั้ง
ช่วงนี้ข่อยคือบ่หมานแท้ขอมันหมานจักตานั่นเป็นอย่างท่องเรียน
เอาเลยค่ะ
อยากได้เท่าไหร่หมุนเอาเลยจ้า
เอาให้ได้เลยจ้า
ไปเด้อค่ะไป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 ปับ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 พันมาพันมาพันมาพัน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 มาพันมาพันมาจอดพัน 500 ก็ได้จอดพันจอด
จ้าถึง ได้เอาไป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 มาพันมาพันมาพันมามาพัน พันพัน พัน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 โอ้ได้พันอีหลีได้พันอีหลี ได้พันอีหลี
เอา
ได้มาค่ะ
ไปเล่น ต่ำต่ำ500มา
พัน มา
500 500 500 500 มา
มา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 
500 มา500มา500มา500มาใครอยู่ได้ 100อยู่เรียน
ร้อยหนึ่งก็ดี
เจ๊แปมีอีกหนึ่งสิทธิ์ค่ะมา
ร้อยก็ดีอยู่ดีกว่าบ่ได้
จะได้หรือเปล่า
ไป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  ไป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  มานี่เลยกับ500มารูปปูมาเนี่ย ห้ามา ไล่มาห้าห้าห้า
โอ้